กล่าวสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมอาร์มทีวีนะครับ วันนี้เราก็จะมา รีวิวรถผมเองนะครับผม รถคันนี้ก็เป็นเวฟร้อยสิบปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ เป็นตัวล้อแม็กนะทุกคน นี่ก็ทำไมถึงรีวิวเหรอ เห็นเดิมๆแบบนี้ไม่เดิมนะทุกคน อย่างแรกเลยนะครับ เรามาดูนี่ของแต่ง มีชิ้นนี้ครับผมเป็น กั้นเบรกของอิตาลีครับ ของปลอมครับผมของปลอม แล้วก็มีท่อครับ เป็นท่อผ่าผ่าหมกร้อยสิบครับ ยืมเพื่อนมาครับผมของไอเว็บไบไทยแลนด์นะทุกคน นี่ก็เป็นท่อ ท่อใบนี้ดีนะ มันมันไม่ร้อนนะทุกคน แล้วก็มี มีแคมหนึ่งตัว ตรงนี้เออฮอน นี่ครับผมมีแคมหนึ่งตัว ก็มีแค่นี้ครับ มีท่อแคมแล้วก็สเตอร์ครับทุกคน เป็นสเตอร์เบอร์สามห้าครับผมสิบสี่สามห้า นี่ก็เป็นรถเดิมๆครับ เดิมกับบ้าแล้ว เป็นรถมีแคมท่อสเตอร์นะทุกคน แล้ว รถคันนี้วิ่งได้ประมาณเท่าไหร่หรอ ก็ตอนนั้นใส่เบอร์สิบสี่สเตอร์สิบสี่สามสิบนะทุกคน มันวิ่งได้ร้อยสี่นะ เนี่ยมันสงสัยเป็นเพราะแคมกับท่อมั้ง เนี่ยทุกคน ก็มาร้อยสี่ตอนนี้วิ่ง มาร้อยยี่สิบร้อยสามสิบนะ วิ่งได้ ประมาณไม่เกินร้อยสามสิบนะทุกคน เป็นสเตอร์เบอร์นี้ เป็นล้อแม็กด้วยนะ อย่าลืมล้อแม็ก เป็นล้อแม็ก เป็นรถทำให้เดิมที่สุดทุกคน เพื่อไปโรงเรียนแล้ว มาฟังเสียงท่อกันเลยดีกว่าครับ นี่ทุกคน เดินเบาก็จะประมาณนี้นะ แคมตัวนี้เป็นของ พี่ อะไรนี่แหละ ผมลืมละ เป็นตัว เอส เจ็ด นะทุกคน เดินเบาก็จะประมาณนี้นะ มันจะได้ยินเสียงแคมด้วยนะทุกคน เนี่ยรถรถไม่ล้างขออภัยด้วยนะครับ เนี่ย ฟังรอบ ท่อหมก น่าจะไม่โดนจับนะทุกคน ฟังเสียงรอบ นี่ทุกคน ก็ไม่ดังมากนะ ดังเพราะ ครับดูเบิ้ล ถ้าเบิ้ลก็จะดังๆหน่อยครับทุกคน เรามาฟังเสียงรอบตัดกันนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้ทุกคน อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ดูครับการบิดติดมือ ว่าบิดตามมือให้ไหน เดี๋ยวทุกคนฟังรอบตัดกันเลย ครับก็สำหรับตัวรีวิวเวฟร้อยสิบของผมเองก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ มีแคม ท่อสเตอร์นะทุกคน สามอย่างนี้นะ วิ่งประมาณร้อยสามครับผม สิบสี่ สิบสี่ สาม สามห้านะ วิ่งร้อยสาม ถ้าสิบสี่ สามสิบของผมวิ่งได้ร้อยสี่นะทุกคน แต่ว่าออกตัวก็จะอืดๆหน่อยนะ ก็ แค่นี้แหละ ไว้ไปยุกใช้ทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชม ช่องกากๆของเรานะครับ บ๊ายบาย